สนับสนุนโดยซีมาครีม
เออ นี่เพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ เป็นยังไงกันบ้าง
ฉันน่ะสบายดี แต่ว่าลูกๆของเธอล่ะเป็นยังไงกันบ้าง
โอ๊ยลูกฉันน่ะเหรอ เขาเป็นหมอ เงินเดือนนะ เดือนละเป็นแสนแสน เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะ เขาเพิ่งซื้อรถคันละเป็นล้านล้าน แล้วก็ยกให้คนอื่นไปอ่ะ
ส่วนลูกฉันเนี่ยเป็นกัปตันขับเครื่องบินจ้า เงินเดือนนี่ก็เป็นแสนๆเหมือนกันนะ แล้วเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะก็เพิ่งซื้อบ้านหลังละตั้งหลายล้านแน่พอซื้อเสร็จก็ยกให้คนอื่นเขาไปเฉยเลย
เออโบ แล้วลูกสลับเป็นยังไงบ้าง
มันก็เรียนไม่จบ งานก็ไม่มีทำ และที่สำคัญตอนนี้ลูกชายฉันอ่ะมันก็ไปแปลงเพศแล้วด้วยฉันน่ะกุ้มกุ้ม
นี่บอกนะว่า ลูกเธอเป็นกระเทย
ใช่ ลูกฉันน่ะมันเป็นกระเทยแต่มันก็โชคดีนะที่มีคนยกทั้งรถแล้วก็บ้านเนี่ยให้มันฟรีๆอ่ะ
แม่คะแม่แม่คะ กลับบ้านกันหรือยังอะแม่
ไปสิจ้ากลับบ้านกันนะ
อุ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่ผัวทั้งสองขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เอาบ้านเอารถมาให้อะ
นี่ลูกชายเธอสองคนเองเหรอที่ยกทั้งรถแล้วก็บ้านให้ลูกสาวของฉันน่ะ ตายแล้ว ขอบใจมากนะจ๊ะ